กลับมาพบกันในวันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก และแน่นอนว่าเราคนบันเทิงเองก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน วันนี้ดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd ก็เลยส่งพี่แจ็คไปต่อสายตรงหาสาวพั้นช์ วรกาญจน์ ที่ล่าสุดนอกจากเจ้าตัวจะช่วยครอบครัวขายล็อตเตอรี่แล้ว ยังหันมาเหมาขายน้ำส้มอีกด้วย จะพิเศษขนาดไหนตามไปล้วงลึกกันค่ะ
สวัสดีครับพั้นช์ วรกาญจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ครับครับวันนี้ วันนี้อยู่กับพี่แจ็คนะครับทางดาราเดลี่นะครับ
จ้ะ
ครับพอดีมีน้องๆเขาฝากคำถามมาเยอะมากเลยแฟนคลับด้วยบอกว่าเออครับอืมเดี๋ยวคุยเรื่องในภาวะโควิดนิดนึง
จริงเหรอคะ ได้เลยค่ะ
อืมอ่ะก่อนที่จะมาคุยเรื่องน้ำส้มของพันนะจริงๆถาม
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถามหน่อยว่าโอเคโควิดกระทบทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าฝรั่งหรืออะไรต่ออะไรของพันเองได้รับผลผลกระทบยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะใช่ค่ะ ก็ของพันนี่ก็ เอ่อ ก็งานก็ cancel นะคะ แล้วก็พันก็เชื่อว่าน่าจะ
ครับ
น่าจะพักค่อนข้างยาว เพราะว่า เอ่องานของพันเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับผับบาร์ใช่ไหมคะ
อืม
มันต้องเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพันคิดว่าถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องเปิดเป็นแบบท้ายๆเลยอะ
ครับ อืม อืม
อาชีพของพันก็จะท้ายๆเลยอะค่ะ พันก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงนี้น่าจะว่าง
อืม
ว่างยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กระทบ กระทบเยอะค่ะ ก็ cancel ไปหลายงานเหมือนกันค่ะ
จริงๆแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดว่าโควิดเบาลงเนี่ยเราอาจจะมีแบบมี live คอนเสิร์ตแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ออนไลน์
ถ่ายทอด
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายแบบ live ค่ะ
ใช่
ก็ทางทางค่ายว่าน่าจะทำกับทางค่ายมากกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าแฟนๆ แฟนๆคิดถึงว่าจะเป็นพั้นช์หรือว่าพี่ๆทางค่ายข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะว่าทางค่ายน่าจะมีการรวมตัวกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูได้ชมกัน แต่ว่าตอนนี้แต่ละคนก็คือเหมือนไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมไปถึงว่าทีมทีมงานน้องๆที่เล่นดนตรีด้วยกันพี่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต่างคนตอนนี้ก็คือต่างแยกย้ายกระจัดกระจายกันไปคนละที่หมดเลยตอนนี้
ครับอืม
ไม่ได้เจอเลย
อืม
อยู่บ้านแบบ คือถ้าไม่ได้ออกไปไปส่งของไปไปทำอะไรก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ คือในห้างเนี่ย
อืม
ไม่ได้เดินมาแบบสามสี่เดือนได้แล้วมั้งคะ ไม่ได้เดินห้างเลยอ่ะ คือไม่กล้าไปอะค่ะ
อืมจริงๆเวลาเราพูดถึงพั้นช์ภาพที่เราเห็นก็คืออยู่บนคอนเสิร์ตร้องอยู่ตามงานตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ คือช่วง ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีงาน งานเพลงของพั้นช์แบบเก็บซ่อนอย่างปีที่แล้วก็ก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็น เป็นช่วงที่โอเคของพั้นช์มากๆแล้ว ช่วงนั้นก็คือมีงานเกือบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็ได้เห็นภาพพั้นช์ในโซเชียลของพั้นช์เนี่ยก็จะมีแต่อยู่บนเวทีร้องเพลงอยู่ตลอดช่วงนั้นนะคะก็
ใช่ใช่ อืม
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่โชคดีของเราช่วงนั้นค่ะ
ครับอ่ะ ทีนี้ พอเปิดไอจีพันพี่ตกใจเลยอุ้ยมาขายน้ำส้ม ไอจุดนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ
อุ้ยจะทิ้งวางวงการไปเลยหรือยังไงหรือว่าไปเอาจริงกับการขายของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงหรือว่าเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือด้วยความที่พันอย่างเงี้ยค่ะที่พันบอกว่าเนี่ยพันน่าจะว่างงานอีกยาวแล้วเราก็อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมนอกจากที่เราจะ คืออยู่บ้านเนี่ยอย่างเต็มที่ก็เล่นโทรศัพท์ ดูซีรีส์เกาหลีทำอาหาร ก็คือมีอยู่แค่เนี้ยคือชีวิตพันก็จะวนอยู่แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้อีกนานแน่เลยอ่ะก็เลยรู้สึกมันควรจะต้องหาอะไรทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาทำน้ำส้มและเขาส่งส่งให้กับทางโรงแรมที่เป็นโรงแรมดังๆในจังหวัดภูเก็ต แต่คราวนี้เนี่ยมันมาประสบปัญหาโควิดโรงแรมก็แย่เพื่อนก็เหมือนกับไม่มีที่ส่งอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็รู้สึกว่าก็เลยอยากให้มาช่วยกันเขาก็เลยให้ช่วยก็คือเออเราก็ลองกินน้ำส้มของเขาดูแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเราชอบอ่ะมันอร่อยแล้วมันก็คือแบบในช่วงนี้คืออากาศร้อนด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าได้น้ำส้มมามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็เลยคุยกับเขาแล้วก็ผลิตเขาเป็นคนรับผลิตที่จะส่งให้กับทางโรงแรมอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่างั้น
ครับ
ไม่ต้องส่งทางโรงแรมแล้วกันตอนนี้เพราะโรงแรมปิดก็มาส่งให้เราแทนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยได้ทำก็เลยได้ได้คุณภาพที่ที่ระดับโรงแรมเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เรามั่นใจในการผลิตของเขาแล้วก็ในการที่เราจะออกขายสู่
ครับ
ให้ลูกค้าได้ทานอะไรอย่างเงี้ยก็คือพันเนี่ยตอนนี้ก็คือลงได้ก็แค่โซเชียลก็คือจะมี
อืม
ไอ จี ของพัน
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าแล้วก็มีเพจส้มพัน Official เลยที่ทำตรงนี้นะคะก็น้องๆแฟนคลับที่ที่เขาติดตามพันเนี่ยค่ะเขาจะรู้ว่าเออพี่พันเล่นอะไรบ้างตรงไหนบ้างแล้วก็จะมีการแบบมาอุดหนุนวันแรกๆที่ที่ขายมันต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนแล้วก็เหมือนมา
อืม
support เราอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่รู้ว่าเราทำอาชีพเนี่ยขายน้ำส้มเนี่ยเขาก็แบบ มาต้อนรับเรา
ครับ <laughs>
มาซื้อเราเพียบเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเออเราเราเราขอบคุณเป็นกำลังใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นเป็นเถ้าแก่น้ำส้ม
<laughs> โอเคนะ
ได้
สาธุ
<laughs> อืมตอนนี้พันอยู่
คือตอนนี้ก็
ครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรือภูเก็ต
ที่บ้าน อยู่ที่อ่าอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพค่ะก็เลยอันนี้เราเพิ่งเริ่มทำได้วันนี้เข้าวันที่ห้า
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย กระแสในในที่เราทำมาเนี่ยสามสี่ห้าวันนี้มันรู้สึกว่าเราเราดีมากค่ะคือ ขายดีมากจริงๆต้องขอบคุณมากๆแล้วไม่รู้จะขอบคุณใครคือเอ้ยเราขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่ที่สนับสนุนเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ก็มีมีให้แบบ
ครับ
มีเรียกว่าอะไรอะตัวแทนต่างจังหวัดก็มีเริ่มมีเพิ่มมากขึ้นใช่มีตัวแทนต่างจังหวัดแล้วนะคะคือเราทำแบบ
มีเอเย่นด้วย
สามารถที่จะสั่งเราได้วันนี้แล้วเราสามารถส่งให้พรุ่งนี้ได้เลย
อืม
เป็นน้ำส้มคั้นสดวันต่อวันพันเลยไม่เอามาสต็อกของไว้เพราะว่า เราอยากให้เขาได้กินแบบสดๆอ่ะเพราะมันเก็บไว้ได้ในตู้เย็นอ่ะประมาณห้าวัน เขาไม่ใส่สารกันบูด
นี่เขาบอกเขามีคนเมาว่าที่พันหยุดร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่จะไปขายน้ำส้มหรอก บอกจะไปมีน้อง
มีน้องก็ทำร่วมกันด้วยค่ะมันไม่มาสักที
<laughs>
ฝากไข่ไหมพี่พั้นช์หรือยังไงคะ
จริงๆก็
เขาบอกฝากไข่เหรอ
จริงๆก็ ก็พร้อมนะคะพร้อมแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ทำงานอะไรใช่ไหมคะเราก็มีเวลาแต่ว่าเราอาจจะยังแบบ ยังไม่มาค่ะแต่ถ้าเกิดนานกว่านี้อ่ะเราอาจจะต้องมีการไปหาหมอหรือปรึกษาแพทย์ไหม
ได้ไปฝากไข่อะไรไว้ไหม
อ๋อ ยังเลยค่ะยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นก็เดี๋ยวอาจจะรอดูอีกทีนึงว่าถ้าแบบอะไรลงตัวอะไรดีๆอะไรเงี้ยก็อาจจะอาจจะเริ่มค่ะ
เนี่ยพันเวลาเราไล่
อาจจะไม่เกินปีหน้าอะไรอย่างนี้
เวลาเราไถดูไอจีดารานะเขาอุ้มลูกกันโอ้ยเขาเซลฟี่กับลูกอิจฉาเขาบ้างไหมเนี่ยเออมันต้องมี
<laughs>
moment นี้แล้วพันอ่ะ
ก็ คืออ่าใช่ค่ะคือบางอารมณ์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักเด็กน่ารักอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอารมณ์เราก็เฮ้ยเราทำงานอ่ะเราก็พักไว้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวตัวของแฟนเนี่ยก็อยากแล้ว ก็ไล่ให้ไปหาหมออยู่ตอนนี้ค่ะ
อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวหรือลูกชายค่ะพันได้หมดแต่พันก็ชอบเด็ก เด็กผู้หญิงเหมือนกันนะคะเขาอ้อนดีแต่รู้สึกว่าเด็กผู้ชายมันน่าจะเลี้ยงง่ายอ่ะ แบบเราไม่ต้องแบบประคบประหงมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันนี่นะมันมีอีกเรื่องหนึ่งนี่จะสิ้นเดือนอีกแล้วในพอจะสิ้นเดือนโซเชียลก็จะส่อง ไอ จี พันไอ จี มนสิทธิ์ ไอ จี สุนารี
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวพี่เอาเอาธูปเอาอะไรมาปักนี้หน่อยดิ
ดวงดวงสลาก
<laughs> ได้ได้เลขเด็ดมาจากไหนบ้างเนี่ย
ของพันเหรอคะอืม
อืม นี่อีกกี่วันอ่ะอีกกี่วันก็จะสิ้นเดือนอีกอีกสี่วันเอง
เลขเด็ดเหรอคะ เลขจริงๆแล้วมันก็เราคิดเองบ้างก็มีนะคะแล้วก็ ฝันก็มี แล้วบางทีส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเป็นแบบ ลอยๆแบบว่าคิดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ฝันฝัน
ก็จะมีพอพอใกล้ๆถึงวันจะมีน้องๆส่งไดเรกมาถามว่าพี่พันธ์ค้างวันนี้อะไรคะเลขจะออกแล้ว
อะไรบ้าง <laughs> ฝันอะไรบ้างอ่ะที่ที่ที่มันเป็นมันเป๊ะเลยมันออกมาเป๊ะพญานาคเหรอ
เอ่อของพันธ์เนี่ย เวลาพันธ์ฝันเนี่ย มันจะชอบลดลงมาหนึ่งหนึ่ง step หรือว่าพันธ์ฝันเอ่อห้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะแบบออกห้าหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบประมาณอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลย มันต้องเป็นรูปร่างสิบางคนเห็นพญานาคบางคนเห็น
ใช่
เมฆลอยมาเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยรูปไก่รูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ ไม่ของพันนี่คือแบบ มาพูดมาเป็นเลขเลยอ่ะ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่พันได้ยิน
เดี๋ยวพี่พี่ไปหาธูปหาอะไรมามามา
ใช่ที่เคยที่เคยได้ยินนะ
<laughs>
จริงๆจริงๆคือแบบหรือว่าเราอาจจะแบบว่า พอพอถึงพอถึงช่วงที่จะแบบหวยออกแล้วเราเหมือนกับว่าเราแบบคิดเยอะหรือเปล่าไม่รู้แล้วเก็บไปฝันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือเคยเคยฝันอยู่ครั้งหนึ่งฝันว่า
อืม
ฝันว่าหวยออกแล้ว
อืม
ฝันอยู่ว่าหวยอะออกแล้ว
นี่หมกมุ่นนี่หมกมุ่นแต่เรื่อง
เราอะเราอะ
<laughs> อะไรนะคะ
หมกมุ่นนี่เอาแต่เรื่องสลากนี่
เปิดมุ่นเหรอคะ <laughs> คือเราก็แบบนิดนึงพอพอช่วงช่วงเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ พี่ๆน้องๆที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีมาถามบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
เห็นตามข่าวบอกว่าขายสลาก ด้วยเหรอฮะ
ก็เหมือนช่วยช่วยลุงขายค่ะเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ลุงเนี่ยเขาขายเขาขายไม่ออกเป็นช่วงที่เริ่มมีโควิดมาใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เนี่ย
อืม
เออคนก็เหมือนกับไม่ไม่ได้กล้าใช้ตังค์กันเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ช่วงนั้นอ่ะงวดนั้นอ่ะเขาเหลือเยอะพันก็เลยมาช่วยเขาโดยการที่บอกพี่ๆน้องๆญาติๆพันอะไรเงี้ยค่ะที่แบบใครสนใจไหมเลขอะไรมีตอนนี้มีเพียบเลยนะเขาเหลืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเออพันขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีลอตเตอรี่ออนไลน์ที่พันซื้อประจำอยู่แล้วกับลุงเนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่าณตอนนี้มันไม่สามารถที่จะออกไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนได้ใช่ไหมคะพันก็เลยเอ่อซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ของมังกรฟ้าของลุงที่ขายอยู่นั่นแหละ
ครับ อืม งวดหนึ่งของของพันซื้อกี่ใบครับ
แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าได้เลขได้เลขมาเยอะเราก็ได้ซื้อเยอะแต่ถ้าเนี่ยอย่างช่วงเนี้ย มันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้มีเลขอะไรเพราะว่าเราไปยุไปวุ่นกับการขายน้ำส้มใช่ไหมก็จะซื้อไม่เยอะก็เต็มที่ก็ สิบ สิบเอ็ดใบสองใบ
นี่ไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะเหรอคะ
นี่นี่ไม่เยอะเหรอ
เยอะสุดกี่ใบ
เยอะสุดกี่ใบเป็นปึกดิ
ใช่แต่ก็คือแบบ ไม่เป็นปึกเยอะไปค่ะ
อืม
ปกติจะเยอะสุดกี่ใบ
เป็นปึกเยอะไปเวลามันกดมันก็เพลินอ่ะกดกดแล้วมันก็เพลิน
อืม งวดนี้เลขอะไรอันบ้างอ่ะ
ไม่ได้
เลขอั้นเหรอคะเลขอั้นฉันไม่รู้เลขอั้นฉันไม่รู้แต่ว่าพันอ่ะชอบ
อืม
เลขหกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออชอบเลขหก
จริงๆเราแอบแอบไหมเวลาเราจะอย่างใกล้จะออกแล้วแอบนึกถึงเลขโทรศัพท์เลขท้ายรถเลข อะไรเงี้ยเคยหรือว่าอายุอะไรเงี้ยมีมีมีเซนส์ไหม
ก็ถ้าเป็นช่วงถ้าเป็นช่วงแบบใกล้เดือนเกิดตัวเองหรือวันเกิดตัวเองก็จะเล่นอายุตัวเองพศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าถ้ารถพันเนี่ยอันนี้อย่างที่ไม่เคยถูกไปก่อนหน้านั้นเนี่ยคือรถพันน่ะจอดอยู่เฉยๆแล้วโดนเฉี่ยวโดนเฉี่ยวเป็นรอยเลยต้องไปเข้าเข้าเคม เราก็เล่นเลขทะเบียนรถเราแล้วเราก็ถูกเออมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ครับอืม
ลักษณะมันจะแบบเนี้ย
อืม อะไรนะเขาบอกเคยซื้อเยอะ
มันเป็นของใกล้ตัว
เคยซื้อเยอะที่สุดกี่ใบ
เคยซื้อเยอะที่สุดที่แบบเคยถูกไงพอเราเคยถูกใช่ไหมคะเราก็จะแบบ ซื้อ <laughs> เยอะที่สุดน่าจะประมาณสามพัน
นี่หวยชาแนลเหรอ
สามพัน
โอ้โห เดี๋ยวพี่หา
ก็เยอะ
สามสิบ
หาธูปมาจุดตรงนี้ก่อน
เออ
อืมเยอะมากเลยครับ
นั่นแหละค่ะแต่ถูกอ่ะถูกอ่ะเต็มที่ก็ไม่เยอะหรอกค่ะเต็มที่ก็สามตัวหน้าบ้างสามตัวหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้ถูกแบบทีหลายๆใบตอนนี้ก็คือรอรางวัลที่หนึ่งอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวถ้ารางวัลที่หนึ่งถูกมาสัมภาษณ์หนูอีกนะ
เออได้
นี่ถามจริงถ้าถ้าถูกเป๊ะที่หนึ่งอันแรกที่จะซื้อจะเอาไปทำอะไรก่อน ไอ้หกล้านสิบสองล้านสมมติว่าถูกเนี่ย
ซื้อที่ดิน
ถูก
ซื้อที่ดินค่ะเล็งที่ไว้
ทำสวน
ใช่ ทำสวนทำสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
อ่ะสุดท้ายนี้พี่พี่มีให้สองนาทีนาทีแรกก็คือฝากเรื่องน้ำส้ม
จ้ะ
พูดยังไงให้มันดูเก๋เท่คนเข้ามาไลฟ์สั่งอีกอีกนาทีหนึ่งก็
ค่ะ
ฝาก
ฝากแล้ว
งานเพลงที่ที่ยังมีอยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
อ่านาทีแรกก่อน อีกนาทีหนึ่งเรื่องหวยยังให้จะได้นะ
จ้ะขอบคุณนะ งั้นเดี๋ยวเอาน้ำส้มก่อนแล้วก็เพลง
อ่าน้ำส้ม อ่าใช่ใช่
โอเค ค่ะก็เออพันก็ต้องขอฝากน้ำส้มนะคะพันทำเองนะคะเป็นแบรนด์ของพันนะคะชื่อแบรนด์ว่าส้มพั้นช์จริงๆเรารับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะแล้วก็ถ้าจะสั่งกับพันได้ก็สั่งได้ที่เอ่อเพจส้มพั้นช์
ครับ
Official ได้เลยค่ะแล้วก็งานเพลงของพันนะคะก็ตอนนี้เนี่ยคือ เริ่มมี reference เพลงมาให้พันฟังบ้างแล้วว่า ชอบแบบไหนแต่ตอนนี้เนี่ยที่ที่แบบ น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือน่าจะเป็นจังหวะเพลงที่มีจังหวะ เพราะว่าของพันเนี่ยเพลงช้าแบบสองเพลงแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคนฟังจะเบื่อกันอ้าวก็เป็นเพลงที่มีจังหวะบ้างดีกว่าก็น่าจะได้ชมกันฟังกันก็น่าจะ
ครับ
อีกสักสักพักอะค่ะอาจจะปลายปลายปีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยแค่เริ่ม reference เองค่ะ
ขออีกสามสิบวิ ตอนนี้คนไทยจำนวนมากเลยแฟนคลับเราด้วยแบบอาจจะท้อขายของไม่ดีโควิดกระทบงานกระทบการเรียน
ได้ค่ะได้
ยุ่งไปหมดให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็ เอ่อพันก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆคนตอนนี้ที่ประสบปัญหา ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆการค้าขายกับชีวิตของตัวเองตอนนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ขอให้ สู้ๆนะคะแล้วก็เอ่อพันเชื่อว่าถ้าเรามีกำลังใจที่ดีหรือว่าเราอาจจะหาธุรกิจอะไรบางอย่างของเราทำแล้วมันเกิดเป็นโอกาสที่ดีของเราขึ้นมาเนี่ยพันก็อยากจะเป็นกำลังใจที่จะสนับสนุนให้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะยังไงก็สู้ๆค่ะ
เขาเป็นติ่ง
โอ้โห งานนี้คงต้องตามพี่แจ็คไปหาธูปหาเทียนมาไหว้กันแล้วนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครหูดีตาดีก็โชคดีได้ลาภกันไปนะคะ ส่วนเรื่องน้ำส้มก็อย่าลืมตามไปอุดหนุนสาวพั้นช์กันได้ และติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ ไอ จี ของเจ้าตัว วันนี้ดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ